Fuck ไหนใครยังแยกไม่ออกระหว่างลิเกกับฮิปฮอป ในตลาดก็มีแต่กิ๊กก๊อก All the hate I try to take my spot. Every motherfucking time and every song I drop then flip it. Bad communication on two way แล้วก็คอยยกหางกันเองให้พวกคนดูเปต่อให้ไซมึง L L ซะยิ่งกว่าครูเจฟังมึงพร่ำมานาน so fuck you whatever you say พวกมึงหัดมีซะมั่งเหอะอีโก้เอาแต่นั้นพวกคนกระจอกให้กลายเป็นฮีโร่กระเทาะเปลือกแม่งเหมือนอีโต้ทำไมพ่อแม่รวยก็ปะเลาะแล้วสึกไปบอกว่ามาจาก zero คราวที่แล้วกูก็บอกเอาไว้อยู่ทนโทษเศษเลือดมันยังแดงแห้งอยู่บนโลกแฟนคลับมึงคงเป็นพวกเดียวกันกับเสียโปนั่นไม่เฮียแต่ว่าระดับสมองมีค่าเฉลี่ยโง่ตั้งธงไว้ซะสูงอย่างกับผาเกียรติสันดานคนแต่เข้าสังคมนี่แหละหนาดิ้นรนอยากจะบินให้สูงสักเนื้อกระสาพอมีเงินก็เลอะเทอะธรรมาจัดยกคาถา เอ็ม ซี โมเลกุลในวิทยาศาสตร์เลิกนมหัวฝามันยังคาปากเข้าใจโลกเข้าใจเรื่องมลพิษในอากาศเจอกันชาติเดียวทั้งชีวิตกลัวลาขาดเอื้อนเอื้อนแต่พอแรปแล้วมึงไหลหลักเหมือนไม้ซีกลอกลายมาจากไม้สักทำเอาคนฟังแล้วเพื่อนเพื่อนเขาต้องใส่จัดนี่ขนาดไม่ใช้คมนะกูแค่ใช้ฝักก่อนจะแพร่ไปเรียนหนังสือมาให้จบแกล้งทำเป็นบ้านะยื่นหน้ามาให้ตบแรปเปอร์มีกี่ชื่อไหนมึงไปเรียงมาให้หมดตอนเขาโหวตสุดยอด เอ็ม ซี ไม่เห็นมีชื่อกูให้กด Fuck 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 with everybody and I fuck fuck why you rap so funny hey yo fuck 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 that red Ferrari hey yo fuck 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 I wanna fuck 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 with everybody and I fuck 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 your parent money hey yo fuck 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 that fake no classy hey yo fuck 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 เออถ้าเกิดจะบี้กูจะบี้มึงให้มวยตัวตัวยังไงก็ได้แล้วกูจะเล่นแม่งให้ย้วยนึกภาพมึงไปเรียกพ่อมึงให้ช่วยถ้าไม่รวยยศใหญ่กูเล่นพ่อมึงให้ด้วยหันไปดูเลือดกูไหลอยู่เต็มทางแดงเถือกแล้วก็เหือดทิ้งอยู่เป็นลางไม่ต้องอาร์ตไม่ต้องแอคทำมาเป็นกลางจบเพลงก้มลงไปกราบกูไปเป็นจางวันๆเอาแต่ร่ำเอาแต่รวยตัวจริงอย่างกับเฮงอย่างกับซวยรำคาญพวก เอ็ม ซี ดีแต่อวยผลประโยชน์ไม่มีให้มึงมีแต่ควยหุบปากไปให้หมดเอาตีนเข้าไปอุดปากกาเอาไปจดแล้วไปเขียนในสมุดว่าฟ้ามันยังกว้างมันยังห่างอย่ามากลางกับรามเทพบุตร I know that everybody wanna be on top with that and my level I know you wanna make it pop I wonder who's your mother ลองดูดิมองรอบๆต่อหน้ายิ้มลับหลังถ้าไม่ชอบที่มึงรู้ยังไม่คุมยังไม่ครอบเห็นซีบนบ่าและยังไม่น้อมยังไม่นอบโชว์ฟอร์มกันไปเหอะโชว์ฟอร์มกันไปเหอะโชว์ปลอมกันไปเหอะใส่หน้ากากออมชอมกันไปเหอะสร้างภาพปองดองเชิญพวกมึงเล่นละครกันไปเหอะแล้วต่อให้อินหรือพรหมด่าหรือชมสันดานหลานนั่นมันหมาหรือคนเลิกเถียงโลกมันแบนหรือกลมเอาสมองมึงใส่น้ำไม่รู้ว่าลอยหรือจม I wanna fuck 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 with everybody and I fuck fuck why you rap so funny hey yo fuck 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 that red Ferrari hey yo fuck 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 I wanna fuck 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 with everybody and I fuck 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 your parent money hey yo fuck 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 that fake no classy hey yo fuck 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 yeah ให้กูเป็นเหมือนก้าวบัญญัติสองเท้าจะได้ก้าวถนัดลิ้นแฉกไม่ต้องไขว้สลับฟังรามกูก็รู้ไม่เห็นต้องไล่ประวัติ